สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับนะ วันนี้ก็มาตามกันนะครับ วันนี้นะวันจุดนะครับ จุดบั้งไฟนะครับ ของ งานประเพณีสืบสานนะครับ บั้งไฟนะครับ ของตำบลบ้านเพิ่มนะครับเอา น้องตอนนี้ก็หลั่งไหลนะครับ มาจากทั่วสารทิศนะครับนะพ่อใหญ่แหลมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ วันนี้นะฐานใหญ่นะครับ นี่วันนี้นะครับ ไปครับไปกัน ยังทยอยกันมาไม่ขาดสายนะครับสำหรับเซียนบั้งไฟนะ ไปพากันไปดูนะครับ ก็ไปดูข้างในหน่อยนะครับโอ้รถจอดถึงนี่นะครับ <laughs> โอ้วันนี้อึ่งไข่กี่ตัวนะครับโอ้น่าจะเยอะเลยนะพี่น้องนะ <laughs> ไปครับไป ทางมันลื่นครับทางมันลื่นนะ
สบัดไปนอก ผู้ใหญ่สมบัติผู้รักษา พระหาไทยบ้านมาเชิญถึงเงินรับบัตรสมบัติก็จะเป็นมาอยู่ละ
อู้นะครับ ไอ้ก็ต้องหลบแล้วครับตอนนี้ เวลาของเซียนบั้งไฟนะครับนะ
ด่านหนึ่งนิ้วนะครับที่หน้าฐาน
โอ้
บ่าวต้นลำไย
แอกโคไทยนะครับ
ราคาที่120 120นะครับ
ของทีมงานไล่จันบงนะครับนะ ไป
บ่าวต้นลำไย ครับ2 3ครับ
เห็นฐานจุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะเอาขี่เข้าไปครับ นะ
ได้แล้วบ่าว
รถติดครับ <laughs> โอ้ เอาเป็นไปได้ยังไง <laughs> อยู่ในไร่นะครับแต่รถติดได้นะครับ <laughs> ก็ต้องให้รถเคลื่อนไปข้างหน้านะครับนะ
ผู้เป็นยังไง
ต้องหาที่จอดได้นะครับนะ ไปพี่น้องไป
เอาฮะ
ว่าได้
ไปพี่น้องเนาะ
ตันลือไปว่าได้
อีกแค่นี้ 1 2 3ปล่อยครับ
เป็นไปได้พี่น้องนะโอ้
ผู้ใดเรามาเปิดแห้งเลย
โอ้
เป็นพุทธบาล
ดูเสียดดูเสียด
โอ้แดดกลางอากาศเลยพี่น้องนะ วาวต้นลำไย
ไปว่าไปวนเข้าไป <laughs> ไป
วาวต้นลำไย กลางอากาศ
เอา หลบครับหลบ
เอา
โอ
นี่มันก็จะคับแคบจังน้อยพี่น้องน้อยยำๆออกกันเด้อเบิ่งแล้วพี่น้องก็จะมาช่วยพี่น้องทั้ง
้ กลางอากาศนะครับ
อบต.บ้านเพิ่มนี่หลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นหาหม่องจุดก็หาแต่หม่องเจ้าของก็ตั้งฐานกับตั้ง ของเรื่องการได้ นอกนั้นพี่น้องหาเอาเองเพราะนั้น
นะครับนี่
เอาแค่นั้นเดียวพี่น้องเอาหาเบิ่งห้ม่องเบิ่งบอนเอาเด้อ
รถติดนะครับโอ
เอาลงแล้ว
นะรถจะถอย
รถ บ่นั่นก็
รถถอยนะครับรถถอยนะ
แอบมาทั้งกรรมการดีก็ได้ทั้งหลังกรรมการก็ พอมีหม่องนั่งอยู่ แต่ว่ารถเข้ามาพอได้ อาจจะโง่เพราะไม่อย่างดอก เลยกรรมการไปนี่ก็เอามีหม่องพักพออยู่หรือว่าหาห้องมาอย่างมากั้งเอาครับฝนตก
ครับทางโล่งแล้วครับตอนนี้ ทางโล่งเราก็ไปนะครับใน
เอาฟ้าก็เริ่มที่เปิดแล้วล่ะพี่น้องเนาะเอาล่างมันซะเด้อ เนาะช่วงมันเปิดเขาก็ได้เอาขึ้นพี่น้องเนาะ
จืดมันจืดมันจืด
ใครไปเกิดพูดมาได้ยายเหลียว ลืมเขาอ่ะ
ครับดูบรรยากาศนะครับ น้องมังหน้าหลายตานะครับมาหลายพื้นที่แล้ว นี่นะครับคือหน้าฐานนะครับนี่ ไปครับมาเล่นการพนันนะครับ เราต้องออกไปนะครับ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะครับตอนนี้นะ ไป ครับ โอ้นี่บัตรเนี่ยไปเมื่อไหร่ได้เลย อันนี้ยังไงเหรอ อีกแล้วเว้ย เอา ท่านอยากว่างปะ
งานเรา300
300 <laughs> นี่ครับบรรยากาศหน้าฐานนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ บอกว่าดีไหม <laughs> อยากควันยอดด้วย
เอาลงซื้อเกือบบุญครับขาถือกันเองเขาต้องกลัวเรากลัวแล้วเก็บตัวอ๋อเขาใช้ได้เกือบบุญอ่ะ ทำกันนี้กู
นะครับมาวันนี้นะครับนะให้ ดูบรรยากาศนะครับโอ้ยเอาทางนี้หน่อย หมดยังหมดแล้ว
แล้ว
เออ
ฝากนะ
เอาไว้เลย
ไป
ตอนนี้ก็ แบ่งพื้นที่นะครับ จะทำการจุดนะครับเนี่ย
เอ้า
น้ำครับ เละเลย
นี่เราจะมาไหมเนี่ยลุงเจ
ไม่มาหรอก
มาแล้ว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 
นะครับ ตอนนี้บั้งไฟนะครับ ขึ้นสู่ฐานนะครับนี่
ตั้งใจสู้ก็คือขึ้นครับ เป็นบั้งไฟชุมชนครับ กำลังจะขึ้นฐานอยู่ในขณะนี้ จาก บั้งไฟกลุ่มหมู่ที่หนึ่งครับเนี่ย หมู่ที่หนึ่ง เป็นบั้งไฟกลุ่มครับเนี่ย กำลังขึ้นฐานอยู่นี่ เวลาเพิ่นเปิดไว้260ครับเอาฝากไว้พิจารณากัน ถ้าท่านเจ้าเพิ่นมัดแล้ว
โอเคนะครับ
ในราคาที่ 260ครับ
ราคาตามนี้เลยนะครับโอ้
เอาว่ากันไปคุยกันไปครับ
ใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมมายังเนี่ย
มาไปพอสมควรครับบอกไว้เลย คุณ โอ้สัญญาณไม่ไล่กองด้วยกัน พวกเท่าไรเด้ออยากขัดไม่ได้พี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวรอชมนะครับตอนจุดนะครับ FC นะวันนี้ครับสวัสดีครับ